คลอรีน หรือ Cl เป็นสารที่มีลักษณะเป็นก๊าซ พบได้ในรูปของสารประกอบต่างๆ ในธรรมชาติ และก๊าซในบรรยากาศ จัดเป็นสารที่นำมาใช้ประโยชน์ในการผลิตน้ำประปาสำหรับการฆ่าเชื้อ รวมไปถึงเป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารหลายชนิดในภาคอุตสาหกรรมเคมี คลอรีน เป็นชื่อเรียกคลอรีนในสถานะธาตุคลอรีน หรือ Cl รวมไปถึงการใช้เรียกสถานะก๊าซคลอรีน Cl2 และคลอรีนอิสระ Cl ลบ ส่วนคลอไรด์เป็นชื่อเรียกคลอรีนที่อยู่ในสถานะสารประกอบต่างๆ หรือกลุ่มสารประกอบที่เรียกว่าสารประกอบคลอไรด์ คลอไรด์คอมพาวด์ เช่น โซเดียมคลอไรด์ โพแทสเซียมคลอไรด์ เป็นต้น แหล่งกำเนิดสารพิษและการปนเปื้อนสู่สิ่งแวดล้อมของคลอรีน คลอรีนนิยมใช้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารเคมีต่างๆ โดยลักษณะทางกายภาพมี 2 สถานะคือ ของเหลว ในรูปของสารละลาย และก๊าซ จะเกิดการปนเปื้อนสู่สิ่งแวดล้อม ด้วยการระเหยจากการรั่วไหลสู่ชั้นบรรยากาศ และการปนเปื้อนสู่แหล่งน้ำ ซึ่งจะมีผลต่อการอุปโภคบริโภค และระบบนิเวศใต้น้ำ คุณสมบัติทางกายภาพและเคมีของคลอรีน คุณสมบัติทางเคมี สัญลักษณ์คือ Cl ธาตุเคมีมีเลขอะตอม 17 คลอรีนเป็นก๊าซฮาโลเจน พบในตารางธาตุหมู่ 7 เป็นกรด ไม่ระเบิดแต่อาจจะระเบิดหากบรรจุในภาชนะที่มีแรงดันสูง และไม่ติดไฟ แต่จะมีคุณสมบัติช่วยให้ติดไฟได้ คุณสมบัติทางกายภาพ ในสถานะก๊าซ มีสีเขียวอมเหลือง ของเหลว เป็นสีเหลืองอำพัน มีกลิ่นฉุนแสบจมูก จุดเดือด ติดลบ 34.6 องศาเซลเซียส จุดหลอมเหลว ติดลบ 101 องศาเซลเซียส เมื่อเปลี่ยนแปลงจากสถานะของเหลวเป็นก๊าซ ปริมาณจะเพิ่มขึ้น 460 เท่า หนักกว่าอากาศ 2.5 เท่า ละลายในน้ำได้เล็กน้อย 0.7 กรัมต่อน้ำ 100 มิลลิลิตร ที่อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียส ลักษณะการได้รับสัมผัสสารพิษเข้าสู่ร่างกาย เส้นทางการได้รับสัมผัสสารพิษ และช่องทางเข้าสู่ร่างกาย 1. ทางการหายใจ Inhalation การสูดดมสารเคมีในรูปลักษณะก๊าซ ละออง จะเข้าทางจมูก ผ่านทางระบบทางเดินหายใจ โพรงจมูก หลอดลม ปอด ตามลำดับ การสัมผัสทางการหายใจ เป็นช่องทางที่สัมผัสสารพิษที่เกิดขึ้นได้บ่อยที่สุด ทางการกิน Ingestion การกินสารเคมีหรือสารพิษเข้าไปทางปาก ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือบังเอิญก็ตาม ส่วนใหญ่การสัมผัสทางการกินเกิดขึ้นโดยบังเอิญ เช่น สารเคมีเปรอะเปื้อนมือ และนำมือนั้นไปหยิบอาหารเข้าปากโดยไม่ได้ล้าง หรือการดื่มน้ำที่มีการปนเปื้อนของคลอรีนในปริมาณที่สูง ทางผิวหนัง Skin Absorption สารเคมีหรือสารพิษจะซึมผ่านชั้นผิวหนังเข้าสู่ร่างกาย โดยการสัมผัสทางผิวหนังนี้เป็นช่องทางที่พบบ่อยรองลงมาจากช่องทางการหายใจ ความเป็นพิษของสารและลักษณะการเกิดพิษของคลอรีน ลักษณะการเกิดพิษแบบเฉียบพลัน เกิดการหายใจติดขัด มีอาการหอบหืด ทำให้ปอดบวม เกิดอาการปวดท้องแบบเฉียบพลันเมื่อสูดดม กัดกร่อนทางเดินหายใจ ทำให้ระบบทางเดินหายใจส่วนบนถูกทำลาย กัดกร่อนและระคายเคืองต่อผิวหนัง ทำให้เกิดอันตรายต่อดวงตา ลักษณะการเกิดพิษแบบเรื้อรัง ระบบทางเดินหายใจจะบวม ทำให้การทำงานของระบบเสียหาย หลอดลมอักเสบแบบเรื้อรัง มีเลือดออกในปอด เจ็บหน้าอก ไอออกมาเป็นเลือด สูญเสียการได้รับกลิ่น ฟันผุ และทำให้การทำงานของไตผิดปกติ การตอบสนองของร่างกายต่อสารพิษ การหายใจ จะเกิดอาการแสบคอ ไอ หายใจเร็ว และหายใจลำบาก ผิวหนังจะไหม้ มีรอยแดง ปวดแสบปวดร้อน ตาแดง มีน้ำตาไหล ทำให้แสบตาและปวด ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณสารที่ร่างกายได้รับกับการตอบสนอง EPL หรือความเข้มข้นของสารเคมีในบรรยากาศที่อนุญาตให้มีได้ตามกฎหมายความปลอดภัยและอาชีวอนามัย จะอยู่ที่ 1 ppm กรณีศึกษาจากข่าว ที่นครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน เหตุเกิดเมื่อวันที่ 12 มีนา 2550 ขณะที่คนงานกำลังรื้อถอนโรงงาน เกิดก๊าซคลอรีนรั่วไหลออกจากอุปกรณ์เก่าที่มีอายุการใช้งานนานแล้ว ทำให้มีผู้ป่วย 59 ราย ในจำนวนนี้มีอาการสาหัส 8 ราย ก๊าซคลอรีนใช้ในการฆ่าเชื้อโรคในน้ำประปา มีฤทธิ์กัดกร่อน ดังนั้นเมื่อสูดดมเข้าไป จะทำให้แสบจมูก ก๊าซมีความหนาแน่นกว่าอากาศ ซึ่งจะลอยตัวอยู่ในที่ต่ำ สามารถสูดดมเข้าไปได้ การตรวจสอบถังคลอรีนรั่ว ให้ใช้ผ้าชุบสารละลายแอมโมเนียเจือจาง ผูกกับปลายไม้แล้วแหย่บริเวณรอยรั่ว จะเกิดควันสีขาวของแอมโมเนียมคลอไรด์ แต่ห้ามใช้แอมโมเนียเพื่อทำลายคลอรีนเป็นอันขาด เพราะจะทำให้เกิดปฏิกิริยารุนแรง ทำให้สารไนโตรเจนคลอไรด์เป็นสารระเบิดได้ ขอจบการนำเสนอความเป็นพิษของสารคลอรีนเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง